พ่อจะเปิดเพลงเลยไหม
จะกินเค้ก
พ่อเปิดเพลงเลยไหม
ยายมาดูเค้กแล้ว ว้าวน่ารักจังเลย
พ่อเปิดเพลงเลยไหม
เดี๋ยวนะพร้อมนะเอาเปิดเพลงได้เดี๋ยวนะ มีเพลงด้วยอ่ะเดี๋ยวจุดก่อน โอ้จุดไฟกันนะ
ตา
มานี่
โอ้มากันมากันมากัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ยิ้มหวานหน่อย
เอาเตรียมตัวพร้อมนะจะเป่าแล้วนะ อ้าวเป่าเอาเป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็ว เป่าเป่าเป่าใกล้ๆเป่าใกล้ๆเอาเป่าใกล้
เป่า
เป่าเป่านี่ใจดับเลย
ๆเอาเป่าให้ดับเลยครับ
เป่าให้ดับเลย
ใกล้ๆใกล้
ใกล้ๆดีไปใกล้
ๆเอาใกล้ๆใกล้
น้องเป่าไปช่วยแล้ว
ๆเอาตรงนี้ตรงนี้นี่
ๆอ้าว
เป่าเป่าเลย
มาใกล้ๆมาดูใกล้ๆตรงนี้แค่นี้แค่
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาอีกอีกอีกพี่ช่วยกันช่วยกัน เ
พี่ชินเขาเป่าได้ตั้งแต่กี่ขวบนะ
เค้กรูปอะไรครับ
จะให้วันเกิด คนละใบพี่ชิน
500
คนละใบกับน้องเลย
อ๋อพี่ชินก็ได้
พี่ชินก็ได้ลูก
แต่แม่ไปเติมตังค์ซื้อขนมให้นะ
น้องชอน
น้องชอนยืน
เค้กรูปอะไรครับ
ไปเอาช้อน
ไปใส่เลย
ไปเอาเค้กมาหัน
โอ้ ช้อนเป็นรูปอะไร
เอาช้อน พี่ชินนี่พี่ชินเอาช้อนมาให้แล้วนี่นี่นี่
น้องตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้ก โอเค
เดี๋ยวแม่ไปเติมตังค์
โอ้ ป้อนไข่ป้อนไข่
พี่ชินกินตรงคำอีกแล้วเหรอ เอาช้อนป้อนยายหนึ่งกับยายก่อน
เอาแล้วตากินแล้วแล้ว
โอ้แล้วกินแบบ
เอากินแล้ว
กินตรงรถไฟหมดเลย แต่กินตรงรถไฟ
น้องชอนกินตรงไฟจราจรไหม เข้าโรงเรียนแล้ว
3 ขวบแล้วเหรอ
มาชอนนี่มีของขวัญไหมเลือกด้วย
เข้าโรงเรียนเมษาแล้ว
โอ้โห
ไหนป้อนยายหน่อยป้อนยายหน่อยหนึ่งคำ
ยายหยิบ เอามาหยิบแล้ว รถไม่พูดไม่จาเลย
ไม่ได้ตัดแบ่งข้าวเหนียวเลย
กินทางรถไฟหมดเลย
กินได้กินไป
กินน้องกินน้องขนมปังด้วยลูก อร่อยไหม โอ้น่ารักวันนี้
ลบหน่อยจะ
ไม่เป็นไรปล่อยมา
ชิน น้องชอนยะบามีของขวัญให้ อ่ะพี่ชินอ่านให้น้องนี่ของพี่ชินก็มี อ่านให้ด้วย อ่านให้ด้วยว่าเขียนว่าอะไร
พี่อ่านออกแล้วสอนน้องอ่าน
อ่ะพี่ชินอ่านให้น้อง
อ่านให้ยายฟังด้วยเลย
อ่านของน้องก็ได้อ่านของน้อง
ให้พี่ชิน
น้องชอนมาเลือกของขวัญเร็ว
ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ
น้องชอนเลือกของขวัญไหม มาน้องชอนลงมาเร็ว
ของน้องชอน
น้องชอนลงมาเลือกของขวัญเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับตาขอบคุณครับ
นี่แก้วเนี่ย
พี่ชินเต้นกับน้องไหม
น้องเต้นเร็วเต้นเร็ว
น้องชอนเลือกของขวัญไหม
เต้นเร็วเต้นเร็ว
แม่เต้นใส่กระจกด้วยนะมองในทีวีอ่ะอ๋อน้องชอนเต้นในทีวี
พ่อถ่ายใคร
ถ่ายพี่ชิน
ถ่ายใคร
ถ่ายพี่ชิน
น้องชอนพ่อถ่ายใคร
ถ่ายพี่ชิน
น้องชอนมาเลือกเร็ว
มาเลือกของขวัญชอนเลือกของขวัญ
น้องชอนไปเลือกของขวัญเร็ว น้องชอนเร็วทีมเขาเรียกไปเลือกของขวัญ
โอ้พี่ชินให้เลือกของขวัญ
ไปดูซิเอาของขวัญอันไหนไปเลือกเร็ว
น้องชอนมาเร็วทีมเขาไปเลือกของขวัญน้องชอนอยู่อันไหน น้องชอนอันนี้ไหม
หยิบให้น้องเลยหยิบให้น้องได้
น้องชอนเอาอันนี้ไหม
ได้ได้ได้ น้องยังเล็กน้องยังไม่ค่อยเก็ตว่าของขวัญคืออะไรหรอก
น้องชอนได้
น้องชอนได้อะไร
กังหัน
โอ้
กินต่อ
พี่ชินให้กังหัน อ้าว
เออ
เอาวางไว้ให้น้อง
น้องชอนเปิดอีกไหม
มีอะไรให้อีกน้องอีกครับ
มี3 ชิ้น
อ่ะเปิดเลย
ชินไปไหนแล้ว
อันนี้น้องชอนได้